ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้ผมพบกับผมไข่ดำ55นะครับกับโปรโมชั่นของแล็กที่มาใหม่นะครับเป็นโปรโมชั่น Special Gift Tank Promotion หรือขอบคุณสำหรับการต้อนรับ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับ เป็นการต้อนรับที่จุกเหมือนกันมาถึงโปรโมชั่นแรกนะครับโปรโมชั่นแรกสำหรับการเติมด้วยบัตร True Money Wallet จำนวน500 บาทนะครับ บัตร True Money Wallet ก็คือ First Refill Only 500 card and 1,000 card นะครับก็คือเป็นถ้าเติม500 บาทเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างเราจะได้ยาอินยาเด็กยา Strength นะครับแล้วก็ กล่อง Elite นะครับแล้วก็ ตั๋วคาฟ้านะครับ แล้วก็ใบ AB อย่างละ15 ใบ เหมาะกับทุกๆคนเลยนะครับก็คือผมรู้สึกว่าเติมมันก็ดีมันก็ได้ใบ AB แล้วก็ได้อาหารแล้วก็ถ้าเกิด งบจำกัดอ่ะผมว่าเติมอันนี้ก็คุ้มอยู่นะครับ ใช้ได้เลยเพราะว่ายังไงเราก็ได้ของแถมผมว่ามันก็ยังไงก็คุ้มครับ แล้วก็โปรโมชั่นต่อไป โปรโมชั่น เติมเงินด้วยบัตร TrueMoney ราคา 1,000 บาทนะครับก็คือจะได้เป็น Pico Pico Hairband นะครับ Pico Pico Hairband เนี่ย จะทำการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ และเพิ่ม ASPD จำนวน 5% แล้วก็ delay หลังการโจมตี ลดลง 5% แล้วก็ลดระยะเวลาไล่ 5% มันดีทั้งสายวิสาหรือสายอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้การวิ่งครับโอ้ผมว่าเป็นของที่ดีมากๆสำหรับใครที่งบจำกัด นะครับก็เติมแค่ 1,000 บาทก็พอ ยังไงวันนี้มันก็เป็นของแถมเลยนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าใน เกมมันจะมี Pico Pico Hairband ขายหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเดลได้นะครับก็ตอนเปิดมาก็เดลขายกันได้ ผมแนะนำเลยอันนี้เพราะว่าอันนี้ผมก็เติมเหมือนกันผมเติมแค่1,000 เดียวพอแล้วก็มาถึงโปรโมชั่นต่อไปนะครับโปรโมชั่นต่อไปเป็น โปรโมชั่นต่อไปนะครับการเติมเงินสะสม 5,000 บาทนะครับจะได้รับเป็นไอเทม costume Golden Angel Hairband นะครับที่จะเพิ่มโบนัส EP 1% ตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมถึง 31 สิงหาคมนะครับและเมื่อหมดระยะเวลาดังกล่าวก็จะหายไป ผมว่ามันก็นานอยู่นะมันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับที่ ในอนาคตมันอาจจะเป็นของแรก็ได้ แล้วก็มีอีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือเติมเงินสะสมครบ 10,000 บาทจะได้รับไอเทม costume Golden Angel Wing นะครับโบนัส EP เพิ่ม 2% และมีเอฟเฟกต์ 28 พฤษภาถึง 31 สิงหาคมนะครับก็ 2 ชิ้นนี้ถ้าเติม 10,000 บาทก็ได้หมดเลยนะครับทั้ง Golden Angel Wing แล้วก็ Golden Angel Hairband นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็ จับตารอดูหน่อยนะครับแล้วก็มีพ่อคงพ่อค้าขายอยู่ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีกำลังทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เอาไปซื้อตอนหลังก็ได้ผมก็เอาไปซื้อตอนหลังเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเติมนะครับสำหรับได้ทางโปรโมชั่น 500 บาท หรือ First Refill ที่เป็น 500 บาท 1,000 บาทนะครับ แนะนำให้เพื่อนเติมเป็นTrueMoney 1,000 แล้วก็ TrueMoney 500 บาท และที่เหลืออีก 8,500 บาทเนี่ยจะเติมกับอะไรก็ได้นะครับ ก็สามารถเติมได้เลย นะครับ ก็ โปรโมชั่นทั้งหมดก็คงมีเท่านี้นะครับ มาถึงเรื่องต่อไปก็คือเรื่องการเติมเงิน เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องการเติมเงิน เรื่องการเติมเงินเนี่ยมาถึงเนี่ยผมมาถึงหน้าหลักนะครับ ก็เข้าไปใน gnjoy gnjoy.in.th home นะครับ เมื่อเข้าไปในหน้านี้เสร็จปุ๊บให้เพื่อนเข้าไปที่ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามี Gnjoy หน้าหลักเกม PC เกมมือถือ Events แล้วก็เติมเงินนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปในเติมเงินนะครับ เข้ามาสู่เติมเงินเสร็จปุ๊บ แล้วเข้าสู่ Ragnarok Online นะครับ Ragnarok Online พอเข้ามาเสร็จแล้ว ให้เพื่อน ล็อกอินรหัสของเพื่อนๆลงไปนะครับ เราสักครู่นะครับ แป๊บเดียว เปิดอะไรไม่หลายอย่างเลยผมกำลังทำงานอยู่แล้ว <laughs> ผมเพิ่งจำได้ว่าวันนี้มันเป็นวันแรกที่ให้เติมเงิน ผมก็เลยว่ามาทำไกด์แวะมาทำไกด์ให้หน่อย แล้วก็ตอนนี้ในเพจ Facebook ผมเนี่ย ตอนนี้กำลังจะทำไกด์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะครับ ว่าความสำคัญของอาชีพแล้วก็ ให้คะแนน skill แล้วก็ว่าอาชีพต่างๆเนี่ยมี skill อะไรบ้าง และ skill เด่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆไปติดตาม Facebook ผมได้นะก็เขียนไปว่าไข่ดำ555 ปกติเลย KAIDUM 555 เหมือนเดิมเหมือนกันทุกอย่าง Facebook IG Twitter ทุกอย่าง มาเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อน verify นะครับI'm not a robot แล้วเข้าสู่ระบบพอเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆเช็คก่อนนะครับว่าใช่ ID ที่เพื่อนๆใช้อยู่หรือเปล่านะครับผม นี่เราเข้ามาดู ID เกม ข้อมูล ID เกม ใช่ของเราไหม ของผมก็คือผมจะเติม ID นี้ครบ211ก็ว่าไป ครับผม เราเข้ามา แค่ Ragnarok Online อย่างเดียวให้เพื่อนๆเลือกเกมเป็น Ragnarok Online นะครับ แล้วก็เลือก ID ที่เพื่อนๆต้องการที่จะเติมลงไป ผมเลือกเป็น ID นี้ พอเลือกเสร็จปุ๊บให้เพื่อนเลือกช่องทางการเติมเงินที่เพื่อนๆต้องการนะครับ จะมี Razer Gold True Money Wallet True Money เฉยๆ <laughs> แล้วก็ One to Call แล้วก็มีช่องทางการ e-wallet นะครับ หรือ True Money Wallet แล้วอะไรต่างๆอีกมากมาย พอเลือกเสร็จปุ๊บของผมจะเลือกเป็น True Money นะครับเลือก True Money เสร็จปุ๊บ ของผมจะเติมเป็นบัตร 1,000 บาท พอเติม 1,000 บาทเสร็จปุ๊บผมกดยืนยัน พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆ ใส่รหัสที่เพื่อนๆได้รับมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางไหนก็ตาม ไม่ว่าจะซื้อทาง Razer Pin ซื้อทาง True Money Wallet ซื้อทาง 7-Eleven หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เพื่อนกรอกเข้าไปนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว ให้เพื่อนออกมานะครับ มันจะขึ้นว่า อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเติมเสร็จแล้วผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆเข้าไปในคำว่าเติมเงินนะครับ แล้วก็กดไปที่ประวัติการเติมเงินก่อนนะครับ ประวัติการเติมเงินเสร็จปุ๊บผมเติมไปแล้วทั้งหมด 1,000 บาทนะครับด้วย True Money วันที่ชำระ 25 เดือน 5 2020 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆแคปไว้เผื่อมีปัญหาตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์เพราะเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่า เงินมันจะเข้าหรือเปล่าให้เพื่อนๆแคปไว้ก่อนนะครับเผื่อมีปัญหาในภายหลังนะ ก็ วันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook ผมด้วยนะ Facebook เพจผมที่จะทำข้อมูลเกี่ยวกับ Ragnarok แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ จุ๊บๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ ผมจะทำข้อมูลดีๆออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะลดความเร็วในการพูดลงนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอยากให้ทำไกด์อะไร ผมจะลงคลิปใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเลเวลความถามที่พบบ่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเพิ่มนะครับ ก็ กำลังพยายามทำให้เร็วอยู่นะครับ ก็สวัสดีครับ จุ๊บๆ